ถ้าพร้อมแล้วครับ เริ่มไหมครับ เอาครับ พร้อมเลยครับ นับพร้อมกันนะครับ ห้า สี่สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ เรียบสุดยอดครับหมดแล้วครับ